ครับพี่น้องเห็ดครับเห็ดเห็ดเห็ดฤดูการกินเห็ดครับ นี่ครับเห็ด เห็ดตะไคร้หน่อยโอ้ นะครับ
หนางัวหน่อยกับนี่
หนางัวหน่อยหนางัวใหญ่ นี่ครับ ฤดูการกินเห็ดครับสร้างกาฬสินธุ์ครับ นี่ เรื่องนี้สีล่างนะครับนี่ล่างค่อยๆล่างครับเห็ดเถาคือยังคนล่างโอ้ เห็ดเถาครับ
ดอกนมก็มีอยู่
ดอกนุ่มก็มีดอกเถาก็มีครับ
ก็มี
นี่สนิทอ้อๆนี่
เบบี
ตะไคร้หน่อย อันสดเดียวเบื้องหน้ากันนี่ครับนี่เห็ดตะไคร้นี่
จ้า
อันดอกกันหน่อยสิกินนี่มีปัญหากันครับคันผู้ใดสดพอสองดอกต่อกันนี่ นี่ครับมื้อนี้สีแกงเห็ดครับ
ตู้เย็น
อาหารป่าครับบ้านป่า แกงเห็ด พี่น้อง
ถอดปลั๊กโลดถอดปลั๊กเลยมันมีตัวกดถอดปลั๊กเลย
อันนี้เขาเห็ดยังนี่
พ่อคอย
ไข่นั่น
ตะไคร้อยู่บ่นี่
แม่น
เส
หนางัวเหรอตะไคร้
นางงัว งัว
เดี๋ยวเพิ่นก็จะยอมขาย
งัว
นะครับ
ไข่บ่แม่นจังซั่นเจ้าเบิ่งขาไข่แน่ขาไข่สิเป็นจังซี่บ่แม่น งัวงัว
หนางัวครับท่าน นะครับ
มาเนาะคนนี้
ครับพี่น้องแกงเห็ดครับปะที่นี่ครับข้างหม้อแล้ว ใส่น้ำปลาร้าครับปะที่นี่
น้ำปลาน้ำปลา
น้ำปลาร้า
คนไปทาด้วยวันนี้
เออเออ อาจารย์เขาไม่หลายเลย
นี่ครับ เดี๋ยว หาข้าวเดี๋ยวครับมันเดือดแก๊สซ่า เห็ดป่าตามฤดูกาลครับพี่น้องไปกินแกงเห็ดครับมาเบิ้งครับ
เก็บ
ครับเครื่องปรุงก็มี ปลาแดกครับผงชูรสน้ำปลา พริกดิบ ตะไคร้แล้วก็ผักออบแอบครับเป็นผักสมว่าซั่นเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า ครับนี่ผักออบแอบพี่น้อง ผู้ใดบ่เคยเห็นกับเขาใน Google นะครับพิมพ์คำว่าออบแอบ กับเห็ดก็มีเห็ดละโงกครับนี่
เห็ดนาง
หน้างัว
เห็ดตะไคร้เห็ดละโงกหนางัวเห็ดดิน มันเป็นเห็ดซัมเมอร์ปีพี่น้องน้ำโขกครับ
เห็ดกอ
เห็ดกอครับนี่มีครบมือนี่
เห็ดนามา
กลายไป3อย่างครับเห็ดเป็นยาครับ <laughs> ก็ว่าแกงเห็ด3อย่างไงมันเป็นหลายอย่างอยู่หลายพัน บ่โอ้พี่น้อง
เป็นแต่กินแซ่บบ่ครับ
ฟดอกๆแล้วบัดที่นี่ว่าสีก็งาม สีแดงๆกันว่าเห็ดมันเอื้อน
ปิ้งปลา เห็ดก้อเห็ด
เห็ดกอสีแดง
ก็
เห็ดกว่าบ่
อันเห็ดสีน้ำตาลเห็ดด่างงัว
บัดนี้บางคนเอื้อนว่าเห็ดเห็ดละหมากเด้อันแดงๆ
เห็ดน้ำหมากไง
เออ พอดีไปนี่คนน่ะ
เอาปลาแดกใส่สักหน่อย
ใช่ไหม
อันนี้ปิ้งปลาเตานอนหน้าผม
ควรที่สมพอดี ยังใส่ใบมะขามอ่อนอยู่บ่
เตานอนหน้าก็ใส่เตาสิ
มันผสมอะไรเนาะเดี๋ยวมันเย็นมันสิสมดิ เออ
โอเค
ถ้าไหนอะไรอยู่
ครับจังหน่อยพี่น้องมาเบิ่งต่อครับโอ้ย เพื่อนผู้แกงในผลผู้สาวสวยครับ
ว้า
หน้าที่เขาฟ้าก็อดเบิ่งเอา
อีก2 ปีก็50
ป้าได้กินฝีมือข่อยมากเลยเนี่ยโธ่
นี่ครับ บนป่ามั่งดงครับ ที่ทำงานเราอยู่กลางป่าต้องกินเห็ดครับ เรียบร้อยครับแกงเห็ดพี่น้องวันที่นี่ซ้ำกันเลยครับ กินเขาครับประเทศนี้ครับสดฮ้อนๆนี่แกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ด นี่ครับ
สะพานบ่
พี่น้อง แกงเห็ดครับนี่ ฮ้อนๆ
โอ้บักสมหมก นั่นเสียบคักบ่
นี่ลง YouTube เนาะ
ฮอดบ่ล่ะ
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อน
เป่าแน่มามายายสิเป่าปากให้ล่ะ
ไป ต้องกินพี่น้อง ใครเห็นแล้วห่วงหน่อย
มาลงมาหันมาพี่มานั่งกันดิ
กินข้าวครับ
สะพายก่อน
มา มาพี่น้องกินครับไปดิ
สดสด